วันนี้พร้อมลุยครับ ลุย8 ไร่3 คันครับ ก็จะต่อให้ศักดิ์สุพรรณก่อนครับ เพราะว่าทำตู้มาใหม่ เทสให้ผ่าน ถ้าผ่านก็เกี่ยวคันเดียวเลย มันไม่เยอะ ต้องให้เจ้าถิ่นลอง เราจอดครับ งานไม่ชัวร์เลย นี่ศักดิ์เจริญพร้อมแล้วครับ ก็เมื่อคืนทำตู้ถึงเกือบถึงเที่ยงคืนนะครับ ถึงเที่ยงคืนเลย จานดาวมาเก็บงานให้แต่ยังไม่ร้อยครับ เพราะว่า ถ้าได้ซี่รอบล่างก็น่าจะดีกว่าเดิมเยอะเลยนะแต่นี่ก็ ถูกใจช่างกอบเยอะครับ ไม่ได้ครับ ลงเรือเดียวกันแล้ว ต้องจบ
แล้วออกว่ะ ออกเดี๋ยวแล้วกัน
ข้างหนึงกับรถ เอาออกให้ได้เด้อ
อยู่ซะกันแล้วบ่
ยู่หยัง มันต้องยู่
เอาเฮ็ดจังได๋ซะ
ค่ารถไฟใหม่อยู่ รถไฟใหม่ค่าออกบ่ได้วันนี้ ปลุกเสกการช่างว่าแม่นกอบดีเซลหรอกอูนี่
เดี๋ยวต่อเสียกัน <laughs> หรือเปล่า
คันนี้ยังไม่ถึงปีนะคันนี้ ผ่านเลยเนาะ เออ มาเดียวอยู่เลยนะ นี่ล่ะ เขาเงียบเลยอ่ะ
ไอ้ถอยเลยนะ
ยกปากแล้วครับ โอ้ ออกตรงๆได้ เป็นหยัง
มันดึง
เนี่ยมันดึง
ท่านได้ใส่สลักอยู่นะ ใส่สลักอยู่หมดเลย
ต่อลงมา นะเดี๋ยวมาเหยียบ700ครั้งแรกโอ้ยเสียสั้นเลยนี่เบิ่ง ลูกน้องอยากได้700เลย อยากขึ้น700เลย คันนี้เป็นตัวกลางนะครับ ตัวกลาง ไม่ใช่ตัวใหญ่ ปากเขาไม่ลากดินแหละ ปากสี่แถวเบา เบาจัด เหยียบยังอะ รถเลยวะ เอามันสั่นกว่าบอกว่า โอ้ บักแดน เบิ่งโบกรถไป ขนาดมีคนโบกด้วยนี่ ตั้งมีบักยางห่าง
เป็นเมตรเนาะ บีบแตรนะ บีบแตรนะ
โอ้ย มันแคบกว่าตัวนี้ ช่วงล่างแคบกว่าครับ โบกอย่างดี
ว่าแต่มันพอดีรถไง เหมือนข้างหลังนะ พอดีเลยไง
แคบ แคบ แคบเป็นคืบเลยอ่ะ ไอ้